สาเหตุของปัญหาที่ว่ารากผมเราทำไมผลิตเส้นผมได้ไม่ดีเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งเลยครับเกิดจากฮอร์โมนนะครับตัวแรกเนี่ยฮอร์โมน DHT นะครับฮอร์โมน DHT นี่เป็นตัวที่ทำให้คนเราเนี่ยหัวล้านเยอะนะครับผู้ชายที่หัวล้านเนี่ยมาจากฮอร์โมน DHT เลย ส่วนผู้หญิงที่แสกกว้างก็มาจากฮอร์โมน DHT เช่นเดียวกัน ฮอร์โมน DHT คืออะไร ฮอร์โมน DHT คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนนะครับ เอาง่ายๆในร่างกายคนเราทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรน เทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนเพศ ผู้ชายเนี่ยเทสโทสเตอโรนจะสูงกว่าเพื่อแสดงความเป็นชาย มีนงมีหนวดมีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในคนที่มีปัญหาหัวล้าน ผมบางกรรมพันธุ์หัวล้านกรรมพันธุ์ ถ้าใครที่คุณพ่อคุณปู่ฝั่งผู้ชายเนี่ยมีหัวล้านเนี่ยแล้วคุณแบบมีแนวโน้มจะเป็นหัวล้านเหมือนกัน มันเกิดจากฮอร์โมน DHT นี่แหละ ระดับบนหนังศีรษะของเราเนี่ยมันจะมีฮอร์โมน DHT อยู่แล้ว แต่คนที่หัวล้าน เพราะว่ารากผม เจ้าตัวนี้ของเขาเนี่ยไวต่อฮอร์โมน DHT พูดง่ายๆก็คือรากผมเขาเนี่ยเจอไม่ได้ เจอฮอร์โมน DHT ปุ๊บรากผมพัง รากผมฝ่อ รากผมโดนกัดกิน รากผมเล็กลง อ่อนแอลงก็ผลิตเส้นผมได้แย่ลง จนสุดท้ายเล็กลงเล็กลงฝ่อลงฝ่อลงจนตาย พอไอ้นี่ไม่อยู่รูขุมขนตรงนี้ก็ไม่ขึ้น ผมไม่ผลิตรูขุมขนตรงนี้ปิด เริ่มปิด 1 รูปิด 2 รูปิดไปเรื่อยๆ ปิดจนเป็นวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นขึ้นนั่นแหละทำไมหัวล้านถึงเป็นไข่ดาวก่อนแรกๆเป็นไข่ดาวแล้วค่อยกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น ซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็จะเกิดจากไอตัวฮอร์โมน DHT เหมือนกันนะที่จะเป็นแสกกว้าง จริงๆเนี่ยของผมเองมันก็มีตัวช่วยนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่ตอนแรกเนี่ยพอผมรู้ข้อมูลพวกนี้แล้วคุณแม่ผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมบางเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราลองเอาให้เขาทานตามเนี้ยกินตามที่บอกเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมแล้วปรากฏว่ามันดีขึ้น เป็นตัวเนี้ยวิตามินแร่ธาตุคอลลาเจนกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนมี 3 ตัวที่อยู่ในนี้มีไลซีนซิสทีนเมไทโอนีนนะครับซึ่งมันเป็นกรดอะมิโนตั้งต้นเลยในการสร้างเคราตินผม ตัวเนี้ยมันครบมี 21 ชนิด ซึ่งมันจะช่วย support การทำงานของรากผม ตัวเนี้ยผมให้คุณแม่ผมทานในระยะเวลาประมาณ 3 เดือนเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าลูกผมเนี่ยขึ้น ทีนี้ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยผมก็หนาตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น passion ของผม ผมก็เลยเฮ้ยผลิตออกมาเป็นอาหารเสริมเลย มันคือวิตามินแร่ธาตุคอลลาเจนกรดอะมิโน ซึ่งมันจะช่วย support การทำงานของรากผม ตอนนี้นะครับเซต3เนี่ยนะฮะก็คือวิตามิน 2 กระปุกโทนิก 1 ขวดนะครับก็จะเป็นราคาพิเศษจากราคาเต็ม 4,070 สามารถสั่งได้เลยนะฮะ